เพราะฉะนั้นถ้าในกเนี่ยมาอยู่ในที่ของอาจารย์7 เดือนและอาจารย์มีสิทธิ์ฟ้องขับไล่เขาได้อีก5 เดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้น การป้องกันการรักษาความเป็นเจ้าของในที่มือเปล่าท่านแต่ละท่านที่ฟังอาจารย์นอกห้องในห้องเนี่ยท่านเช็คที่ท่านมีที่มือเปล่าลักษณะนี้ไหมคำว่าที่มือเปล่าคือเอกสารสิทธิ์ตามกฎหมายต่างๆตามระเบียบต่างๆนสต่างๆที่ไม่ใช่ครุฑแดงเป็นที่มือเปล่าหมดอะ สิทธิการครอบครองสิทธิทำกินสทกมีหลักฐานการเสียภาษีเที่ยวนี้เป็นเที่ยวมือเปล่าหมด ถ้าไม่ได้กรรมสิทธิ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังดูแลที่นั้นอยู่และต่อไป โอกาสต่อไปมันก็โฉนดได้ตามระเบียบเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นการรักษาความเป็นเจ้าของให้ท่านได้ครอบครองอยู่ไม่โดนแย่งการครอบครองไปเนี่ยท่านต้องไปทุก6 เดือน ประมาณเพราะว่ามันแย่งสิทธิการครอบครองไปใน1 ปีใช่ไหมท่านต้องไปใน6 เดือนให้มันสะดุดหยุดลงไปเองไม่ได้ก็มอบอำนาจค่ะมอบอำนาจให้คนในพื้นที่จ้างคนในพื้นที่ไปดูแล ทำสัญญาจ้างให้ชัดเจนแบบนี้เป็นต้นนะไปก็มอบอำนาจไปมีใบมอบอำนาจชัดเจน คนในพื้นที่บ้างหรือให้ทนายในพื้นที่ไปรักษาความเป็นเจ้าของแทนเราก็ได้ลักษณะนั้นเป็นต้นเพราะว่าทนายความทั่วประเทศไทย มีสภาทนายความทั่วประเทศไทยคุณก็คลิกไปที่สภาทนายความติดต่อเขาว่าขอให้ไปรักษาสมมติมีที่อยู่ทางเหนือสวยๆเป็นที่สิทธิการครอบครองที่ฉันไปรักษาความเป็นเจ้าของไม่ได้อาจารย์หมูบอกว่าให้มอบอำนาจได้ก็ติดต่อสภาทนายความที่เชียงใหม่นะให้เขาไปรักษาความเป็นเจ้าของก็มีหลักฐานการติดต่อมีหลักฐานการมอบอำนาจ แถวแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะไปรักษาความเป็นเจ้าของได้ฟ้องร้องได้ถ้าเกิดคนมาแย่งสิทธิการครอบครองเราเข้าใจเขียนว่าเข้าใจในกรณีที่มือเปล่าได้แต่สิทธิการครอบครองไม่ได้กรรมสิทธิ์แย่งการครอบครองภายใน1 ปีนับจากวันที่คนที่แย่งการครอบครองเข้ามาอยู่เพราะนั้นคนที่เป็นเจ้าของจะต้องไปรักษาความเป็นเจ้าของควรจะทุก6 เดือนการรักษาความเป็นเจ้าของทำอย่างไรมอบอำนาจให้ไปเองก็ได้หรือทำสัญญาจ้างให้คนดูแล รดต้นไม้เราปลูกต้นไม้เอาไว้และมีสัญญาจ้างในกอให้รดน้ำให้ดูแลต้นไม้ในสวนในที่แปลงนี้ให้ระบุให้ชัดเจนแบบนั้นคนก็จะมาแย่งสิทธิการครอบครองไม่ได้เข้าใจเขียนว่าเข้าใจ